ว่ากันด้วยเรื่องของปัญหาและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาของแปลงน้องอูนะครับหรือแปลงเฮียสิทธิ์เจออะไรมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาสาวไส้
ด้วยพอมันเป็นช่วงปีที่แล้วเนี่ยมันที่ผมพลาดเป้าเนี่ย
ครับ
คิดว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่ใบมันหลุดน่าจะช่วงจังหวะใบ
ถ้าเกิดว่าไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยจะไปเจอใบกลางออกมานะครับสุดท้ายก็ลูกก็ร่วงเพราะใบเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะนะครับมันจะเอาใบเป็นที่ตั้งไม่เอาลูกละเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทริคเดียวที่อยากจะบอกน้องอูมีทริคเดียวทริคที่ผมใช้นะครับแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะฮะอันนี้เป็นที่แรก ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือว่ากันด้วยเรื่องของปัญหาและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาของแปลงน้องอูนะครับหรือแปลงเฮียสิทธิ์ว่าเจออะไรมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาสาวไส้มาอธิบายนะฮะว่ามาชำแหละกันว่าจุดนั้นที่ทำไปเนี่ย ถูกต้องแต่เป็นยังไงบ้างหรืออาจจะไม่ถูกต้องต้องทำยังไงกันต่อนะครับอ่ะ ในปีที่ผ่านมานะครับ เอาตั้งเป้าเลยนะอูตั้งเป้าไว้เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ตามนั้นเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับคือจริงๆปีที่แล้วเนี่ยผม คาดการผลผลิตไว้ประมาณสัก60-80 ตัน
80 ตันแม็กซิมัม
คิดว่า มันไปถึงได้
ครับ
ครับแต่ทีนี้ว่าด้วยพอมันเป็นช่วงปีที่แล้วเนี่ยมันที่ผมพลาดเป้าเนี่ย
ครับ
คิดว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการ ที่ใบมันหลุด น่าจะช่วงจังหวะใบ
ใบมันแพลมออกมา
ใช่
ใบมันแพลมออกมาแล้วมันส่งผลให้
ครับ ให้ลูกในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยมันอยู่สักประมาณ40-50 วันหรือมันร่วง
นี่เลยรุ่นเท่ากำปั้นนะรุ่นเท่าแก้วรุ่นเท่ากำปั้นร่วงนะฮะทีนี้อยากจะถามย้อนกลับไปเพิ่มเติมว่า
ใช่ครับ
ในจังหวะนั้นเนี่ยเอาโดยส่วนตัวผมจะใช้ชุดสะสมอาหารบวกกับเบบี้คอร์ดคอไลน์นะครับจะ
ครับ
25% หรือ 10% ก็แล้วแต่ ของอู่ใช้ไหม
จริงๆช่วงนั้นผมใช้แต่ปุ๋ยอย่างเดียว ครับแล้วก็ เบบี้ควอดเนี่ยเพิ่งจะมาใช้คือเหมือนช่วงจังหวะที่ผมเห็นว่ามันเป็นหางปลาทูฝักดาบแล้ว
นี่
ใช่
ออกมาคู่งี้เลย
ใช่ครับแล้วผมคิดว่าส่วนตัวน่าจะคิดว่ามันไม่ทันแล้วในช่วงจังหวะนั้นมันก็เลย เป็นปัญหาขึ้นมา
ครับ
ทำให้พลาดเป้าครับ
ออกมา มันออกมาเยอะไหมประมาณสัก
โห
50 60หรือว่าเกือบ100
เปอร์เซ็นต์ใบล่ะครับน่า
ครับมันที่มันแตกออกมาเนี่ย
ผมว่า5 6 70%ได้เลย
เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องถ้าประมาณสัก
ครับ
10-20% อันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ามันเกิน
ครับ
50% ขึ้นไปโอ้โหเอาเรื่องเลย โดยปกติแล้วเนี่ยนะสังเกตดูน้องอูสังเกตดูถ้ามันแพรมออกมาเป็นหางปลาทูเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรเลย แต่ถ้ามันแบะกลางออกมาเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ร่วงกระตุบตับตุบตับร่วงระนาวเลยเต็มสวยมากเอามากองเรียงกันในสวยมาก
ใช่ ครับ
<laughs> นี่ เรากำลังจะคุยกันว่าโอเคมันมาถูกทางละ นะปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายบวกแมกนีเซียมบวกไอชุดสะสมนะฮะบวกแคลเซียมนะฮะแล้วก็บวกกับตัวเบบี้คอร์ดคอไลน์นะครับผมเข้าใจเองว่าในช่วงนั้นนะอาจจะมี
ครับ ครับ
เรื่องเอ๊ะกลัวๆยึกๆยักๆอยู่เหมือนกันในเรื่องของเบบี้คอร์ถูกปะ
ใช่
นะฮะว่าพ่นไปแล้วมันจะออกยอดยากพ่นไปแล้วมันจะทำให้ลูกไม่พัฒนามันจะไปบีบลูกบีบยอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พ่นไปแล้วเวลาตัดลูกเสร็จปุ๊บมันจะฟื้นต้นยากมันทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ประดังประเดเข้ามานะฮะ
ใช่จนมันเหมือนในที่สุดตอนสุดท้ายมันร่วงมันดูแล้วมันไม่รอดแล้วมันถึงจะตัดสินใจมันก็เลยมันช้าไปแล้ว
วินาทีสุดท้ายละ
ใช่ครับใช่
ไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทริคเดียวที่อยากจะบอกน้องอู๋มีทริคเดียวทริคที่ผมใช้นะครับแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะฮะอันนี้เป็นที่แรกผมใช้เรื่องเดียวก็คือเทศกาลใบของ ทุเรียนในปีพ.ศ.นั้นๆอย่างเช่น
ครับ
ปีนี้เป็นปี68ปีต่อไปที่เราจะเจอคือปี69แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวคลิปนี้แพร่ออกไปเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเดือนมกรานี่มันต้องไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่เนี่ยเวลา เขาทำทุเรียนเนี่ย เอาต้นปกติ เป็นจุดอ้างอิงถ้าใครมีทุเรียนต้นอายุ2ปี3ปีดูง่ายๆครับ สิ้นปีใหม่มาเสร็จปุ๊บ3ปีนะมันจะแทงยอดปฐมบทแรกภาพรวมนะครับภาพรวมเดือนไหนถ้าเป็นภาคตะวันออกภาพรวมมันจะออกประมาณมกราเข้ากุมภาหรือปลายมกรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นที่ทำสารไม่ทำสารทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ยิ่งเป็นนะฮะยิ่งเป็นต้นที่ให้ผลผลิตที่เรามีการลดบทบาทไนโตรเจนยับยั้งทั้งกรดทั้งทำสารมาอั้นมาตั้งนาน7เดือน8เดือนเนี่ย สุดท้ายเทศกาลพอคลายหนาวเสร็จปุ๊บเจอร้อนเจอชื้นขึ้นมาเดือนมกรายังไงก็ต้องมีใบแพรม แล้วทีนี้พอมกราก้าวเข้าสู่กุมภาเนี่ยของเรามันอยู่ในช่วงกำลัง
อืม
พลิกลูก
ครับใช่
ขึ้นลูกพอดีพอดี ถ้าเกิดว่าไม่ตัดสินใจทำอะไรเลย จะไปเจอใบกลางออกมานะครับสุดท้ายก็ลูกก็ร่วงเพราะใบเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะนะฮะมันจะเอาใบเป็นที่ตั้งไม่เอาลูกละมันเห็นแก่ตัว <laughs> ไม่ได้เห็นแก่ลูกนะ
ครับ
มันเห็นแก่ตัวมันเองนะครับโครงสร้างก็คือใบกับต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้นะฮะว่าเทศกาลใบของแต่ละพื้นที่รอบใบปกติปฐมบทแรกเราจะออกมาช่วงเดือนไหนแล้วมันตรงกับจังหวะที่เราเป็นอยู่ เลือก กดใบตรงนั้น ของผมเนี่ยหนึ่งรู้แล้วว่าเดือนมกราปลายเดือนมกราคาบเกี่ยวกุมภาเนี่ยนะครับใบมันจะแทงออกมาเป็นปกติแล้วจังหวะนั้นลูกมันก็อยู่ประมาณเท่าไข่นกกระทาเท่าเหรียญ10 นะฮะอยู่ประมาณนั้น
ครับ
เลือกกดใบได้เลยนะครับโดยใช้ชุดสะสมอาหารนะครับบวกเบบี้คอร์ดคลายแต่ อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากรู้ทริคเรื่องของรอบใบแล้วที่จะออก ต้องรู้ว่าเบบี้คอร์ดคอไลน์เนี่ยเวลาสเปรย์ลงไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้แค่7วัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ใบนะครับมันชะลอแล้วอยู่ได้ดีที่สุดนั่นก็คือ
อืม
อย่าให้เกิน7วันให้รอบมันชนกันพอดีผมเลยทำแบบนี้พ่นไปเสร็จปุ๊บ5วันพ่นซ้ำ5วันพ่นซ้ำ3ครั้งติด
ครับ
แล้วก็รอดูการพัฒนาการของต้น ของใบของยอดนะครับ เช็คง่ายๆว่าต้นไหนที่คิดว่าใบมันจะแรงอ่ะ นะฮะแล้วเรากดใบไป3ครั้งสะสมอาหารไป3ครั้งเนี่ยนะครับ ตามเข้าไปดูต้นนั้น มันเริ่มบวมใสออกมาแล้วเริ่มใหม่ นะฮะเริ่มใหม่อาจจะหยุดได้แค่1อาทิตย์อาจจะหยุดได้แค่2อาทิตย์มาเริ่มใหม่พ่น5วันพ่นแล้วก็5วันพ่นแค่นี้เองนะครับ เต็มที่เนี่ยก็จะทำ2ครั้งครั้งแรกก็3รอบครั้งที่2ก็3รอบ
อืม
แค่นี้มันก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงสร้างเม็ดนะฮะสร้างเม็ดก็คือประมาณ
ครับ
65-70 วันก็จบละนะฮะแล้วในช่วงนั้นก็คืออีกเทคนิคหนึ่งซอยลูกช่วย นะซอยลูกช่วยลูกที่อยู่ตั้งแต่2เมตรลงมานะครับตั้งแต่กลางต้นลงมาพยายามวางให้ขาด นะฮะวางให้ขาดสมมติว่ามันควรจะอยู่ที่4ลูกก็จบที่4ลูก
ครับ
มันอยู่ได้5ลูกก็อยู่ที่5ลูกจบ เผื่อข้างบนได้นะครับแบบนี้จะทำให้ลูกพัฒนาแมทกันไปทั้งข้างล่างและก็ข้างบน และรอดพ้นจากปรากฏการณ์ ใบออกล้วลูกร่วง
ครับ
นะฮะวันนั้นเทคนิคดีๆเนี่ยนะครับเฉลยกันวันนี้ให้รู้รอบของใบในแต่ละพื้นที่ ตะวันออกประมาณนี้นะเดือนมกราคม9 กุมภานะอีสานล่ะนะครับต้องไปหากันเองนะครับตะวันตกล่ะ พี่น้องทางใต้ด้วยนะครับ ทางใต้เนี่ยโอ้โห บอกตรงครับค่อนข้างสเปะสปะแล้วกัน มันมีแรง
ถ้าเกิดฝนมันชุกอ่ะมันจะทำให้รอบใบ หมุนแบบสเปะสปะไหมอาจารย์
ฝนมันชุกรอบใบไหม
รอบใบมันจะสเปะสปะไหมมันจะไม่มาแบบมกรากุมภาไหม
ไม่ อยู่ในรอบนี้เลย นะอยู่ในรอบนี้เลยฝนมันจะมายังไงแล้วแต่ มกรามันก็ต้องออกนะครับมกรามันจะบวมบวมแล้วก็ไปปริเอากุมภานะครับก็จะไปกลางในกรอบกุมภานั่นแหละสุดท้ายในเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นเทศกาลลูกร่วงของภาคตะวันออก
อ๋อใช่ครับ
ทุกสวน นะทุกสวน
เพราะปีก่อนผมก็ช่วงกุมภานี่แหละ
ครับเนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
กุมภาน้ำตาตก
<laughs> เขาเรียกว่า14กุมไม่ใช่14กุมภานะ
รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์
ช่วงวาเลนไทน์14 กุมภาน้ำตาไหลอะ <laughs> ประมาณนั้นนะเพราะนั้นคลิปนี้นะครับ เขาเรียกว่า แชร์นะครับแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับว่าลูกร่วงนะครับช่วงจังหวะที่ควรกดก็คือเดือนกุมภาหรือลูกไซส์เท่าไข่นกกระทาเท่าเหรียญ10เหรียญ5จัดการนะครับเบรกได้เลยแค่นี้พอ ประสบความสำเร็จ100ลูกไม่ร่วงนะฮะปีนี้ที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็คือ120 ตัน
ครับ
ลองกดดูเล่นๆนะครับเอาไว้ประมาณสัก50ลูกไซส์นี้ 50 ลูกฐาน3โลโดยประมาณก็150ต่อต้น คูณเท่าไหร่นะ 1,200 150 ตันนะฮะ150
ครับ
ตันเราวางไว้120 ตันมันก็ไม่ได้เกินจริง มีโอกาสได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้เราจะมาทำคลิปนะประโคมเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราจะเว้นสักพัก หายไปสักพักหนึ่งมานะครับยิ่งเกิดปัญหาเยอะๆนะครับเราจะวิ่งใส่เพราะเราคือเกษตรเปิดใจนะครับถ้าไม่เปิดที่เราแล้วเขาจะเปิดให้เราไหมล่ะนะใช่ไหม
ครับ
วันนี้น้องอูเปิดใจนะครับให้เรามานั่งในสวนจริงๆคนอื่นก็มานั่งได้นะ ใช่ไหม
ครับ
ก็เปิดใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็เอาล้วงความลับของน้องอูนะครับมาฝาก FC เกษตรเปิดใจด้วยนะครับแล้วจุดที่น้องอูพลาดนะฮะก็ ร่วมกับเทคนิคของเกษตรเปิดใจเอาไปใช้ในช่วงที่ขึ้นลูกพอดี นะจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหัวข้ออื่น
อ๋ออาจารย์ผมไม่งั้นผมถามเพื่อ
ครับ
และอย่างสมมุติว่าที่ได้ยินกันมาว่าเบบี้คอร์ดใช้ช่วงตอน 50-60 วันเนี่ยทำให้ลูกพัฒนาช้าทำให้ลูกแดงเนี่ยมันมีผลอย่างนั้นจริงไหมครับ
อันนี้ก็เป็นไวรัลนะครับเป็นเรื่องราว จริงๆเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆเนี่ยในช่วงพัฒนาการแล้วก็เขาเรียกว่าอ่อนแอต่อสิ่งอื่นๆที่สเปรย์เข้าไปก็คือในช่วง40วัน40วัน45วันเป็นช่วงที่ขยายในเรื่องของเปลือก ถ้าสเปรย์อะไรมากๆหนามจะแดงแล้วมันก็จะเก็บความแดงนั่นแหละยาวจนกระทั่งถึงวันตัดนะ
ครับ
ทีนี้ไอ้คำว่าเมบิคอร์ดเนี่ยมันทำให้ ลูกหยุดโตไหม ถ้าโดยตามหลักของวิชาการหรือว่าหลายๆเพจเขาก็จะว่ากันแบบนั้นนะครับถ้าเราไปอ่านแล้วก็จะได้ความรู้ประมาณนั้นว่ามัน เขาเรียกว่าชะลอการพัฒนาการนะครับ ยอดก็ไม่พัฒนานะครับจุดเจริญก็ไม่พัฒนาเขาก็ว่ามาอย่างนั้นแต่ผมก็อยากรู้ผมก็เอาเบบี้คอร์ดเนี่ยนะครับที่เราจะสเปรย์เนี่ยใส่กระป๋อง
ครับ
ไปจุ่มนะไปจุ่ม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 ดู แล้วก็ผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้ดูซิว่า มันจะ ชะลอการเจริญเติบโตไหม
ครับ
นะฮะหรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นั้นไหมสุดท้ายมันก็ได้ไซส์3-4 ปกติหนามก็สวยปกติไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ทำหลายๆอันเข้านะครับหลายๆทรีทเมนต์หลายๆหลายๆส่วนหลายๆส่วนสุดท้ายก็คือออกไปในแนวทางเดียวกันไม่มีผล
ครับ
แค่นั้นเองไม่มีผล มีเฉพาะจุดเจริญที่ปลายยอดอันนี้ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วหยุด ถ้ามันออกมาไม่มากนะครับตัวเบบี้คอร์ดตัวนี้จะเร่งให้ใบแบะกลางนะครับแล้วทำให้ แมกนีเซียมแคลเซียมหรือว่าตัวชุดสะสมอาหารเนี่ยทำงานได้เต็มที่เร่งใบแก่ไปด้วยนะแค่นี้เองเลยนะ
ครับ
สรุปก็คือเบบี้คอร์ดไม่มีผลทำให้ชะงักในเรื่องของลูกนะครับหนามแดงก็ไม่มีผลถ้าหนามจะแดงก็เกิดจากสารตัวอื่นที่สเปรย์ลงไปแบบแรงๆ
ครับ
หรือใช้ตัวที่เป็น oil จัดๆนะครับนะจะมีปัญหาเรื่องหนามแดง มี อะไร สอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับด้วยประสบการณ์มาแชร์กัน
เบื้องต้นน่าจะประมาณเท่านี้ครับอาจารย์
โอเคเดี๋ยวคำถามมันมีเยอะแยะแหละนะครับถ้ามีก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับหลังจากที่เราปล่อยคลิปออกไปแล้วนะครับเราก็จะเก็บทุกคอมเมนต์นะฮะที่เป็นประโยชน์กับหลายภาคส่วนนะครับขึ้นมาขยี้ต่อแล้วก็มาคุยพูดคุยแล้วก็หาเคสที่มันใกล้เคียงนะครับแล้วไปนั่งนะฮะแล้วก็ไปคุยแล้วก็ไปชำแหละกันตรงนั้นเลย แบบนี้จะได้ประโยชน์กับ FC เกษตรเปิดใจที่สุดครับนะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์พอสมควรนะครับ เจอกันในเคสต่อไปนะครับกับข้อมูลดีๆในสวนของน้องอู๋ครับเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ